ภารกิจลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำว่า Lexus ในช่วงยุคปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โตโยต้ากำลังทำสิ่งที่โลกไม่คาดคิดนั่นก็คือสร้างรถหรูจากฝั่งเอเชียไปท้าชนรถหรูฝั่งยุโรปจึงเกิดโครงการที่เรียกว่า Project Flagship One ขึ้นนั่นก็คือการสร้างรถสุดหรูเพื่อนำไปขายยังอเมริกาทีมงานได้คิดชื่อขึ้นมาเป็นร้อยชื่อแต่มีอยู่ชื่อหนึ่งที่แสดงเจตจำนงของโปรเจกต์นี้นั่นก็คือคำว่า Lexus ซึ่งมีความหมายว่า Luxury Export to United States ความหรูหราที่ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อนำไปส่งมอบให้กับชาวอเมริกัน Lexus ยังเป็นสัญลักษณ์ถึงความเป็นเลิศทั้งในด้านเทคโนโลยีงานฝีมือแล้วก็การบริการ Lexus ไม่ได้แค่ส่งออกรถยนต์ไปขายแต่ยังส่งออกปรัชญาญี่ปุ่นไปสู่ระดับโลก Lexus ไม่ใช่แค่รถหรูแต่คือประสบการณ์ที่คุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวคุณเอง
Lexus Auto City.